สวัสดีครับตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ติรัตทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Himalayan นะฮะรถคันนี้ครับเป็นรถ 2018 นะครับเป็นปี 2018 เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาเพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างจะสวยแค่ไหนครับมาชมเลยครับผม รถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมาอยู่ที่เท่าไหร่ 6,569 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับเรือนไมล์สวยใสครับเหมือนใหม่เห็นไหมครับกุญแจครบ2ดอกกุญแจปี๊บ2ดอกเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้เป็นแฮนด์แต่งนะครับผมนี่นะฮะแฮนด์แต่งนะครับจาก Pro Tapper นะฮะพร้อมกับตุ๊กตาแฮนด์ด้วยหัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมนะครับคันนี้ก็ได้การ์ดแฮนด์แต่งนะครับการ์ดแฮนด์แต่งจากบัคบัสเตอร์นะครับ นะฮะมือเบรกมือคลัตช์เดิมครับนี่ไม่มีคดไม่มีงอนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับฝาถังน้ำมันเดิมสวยไม่มีรอยนะฮะตัวถังไม่มีบุบและลักยิ้มขนแมวแทบไม่มีเหมือนกันครับต้องบอกงี้เลยเบาะนั่งนะครับรวมถึงเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มาพร้อมกับปี๊บด้านหลังแต่งนะครับเป็นงาน Made in Thailand แต่ว่าสภาพสวยพร้อมกับ rack ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะฮะด้านหน้าครับนี่มีชิวหน้าแต่งนะครับจาก ROYALENFIELD นะครับเป็นของแต่งนะครับไฟหน้าแบบ Full LED ครับของแต่งเช่นเดียวกันแล้วก็การ์ดไฟหน้าแต่งนะครับจาก SRC บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าวครับถึงด้านล่างด้วยนะครับนี่ ยางด้านหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถขอบล้อหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ ดุมล้อเดิมสวยซี่ลวดสวยครับเห็นไหมครับกระบอกโช้คครับไม่มีรอยหินเลยครับคันนี้ คันนี้ครับมาพร้อมประกาศออยแต่งด้านหน้าเห็นไหมครับเป็นงานแต่งนะครับเป็นงานแต่งจาก SRC นะครับแล้วก็นี่ครับ ชุดอกด้านหน้าครับเป็นชุดเดิมนะครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าแน่นอนครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับผมนี่ฮะ จากยี่ห้ออะไรขออนุญาตดูนะครับผม นี่ จากโมโต โมโตวูฟนะฮะฝาวาล์วหน่อยวินฝาวาล์วเดิมสวยครับ ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องสวยไม่มีแตกหักนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีล้มแปะครับ แล้วมีนะครับกาดกันกระปุกน้ำมันเบรกหลังจาก SRC เป็นของแต่งเช่นเดียวกันครับยางพักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มขาเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอคันนี้มาพร้อมมาท่อแต่งทรง Akrapovic มาฟังเสียงกันหน่อย นี่ครับสตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีบุบเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังครับก็บอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะซี่ลวดสวยยางหลังเต็มครับติดรถมาจากศูนย์แบบนี้เลยฮะ บั้นท้ายเดิมครับบังโคลนหลังเดิมเป็นแบบ Full LED นะครับผมนี่ไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแล้วคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับ ฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาเลยครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับ ยางพักเท้าฝั่งซ้ายครับเต็มๆนะครับนี่คันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอนะฮะแล้วก็นี่ครับคันนี้มีมาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งด้วยแข้งเครื่องสวยไม่มีรอยล้มแปะนะครับรอยขีดข่วน หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ สวยเนี้ยบตามสไตล์ทันใบพระราม 5ครับเพราะรถมันสวยเดิมจริงๆคันนี้ครับนี่ กระบอกโช้คด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Himalayan คันนี้ 119,000 บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,000 กับโปรตอนนี้ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีทุกอย่างเลยนะฮะใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้ครับเรามีให้เลือกถึง 3 คันตอนนี้เข้าใหม่ 3 คันนะครับรุ่นนี้นะครับใครหาอยู่ครับรีบเข้ามาจับจองได้ครับมาเจอกันครับทันสมัยพระราม 5 ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ